สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูมอไซค์นะครับ ที่ถึงระยะเวลาเปลี่ยนสายพานแล้วไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สายพานจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ขี่มาสายพานขาดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ถอดดูนะครับ นี่ก็ถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูระยะก่อนนะครับว่า เลยไปประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นคลิกนะครับ 125i นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ 26,600 นะครับ ระยะเวลาที่เปลี่ยนสายพานนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ 24,000 นะครับ อันนี้เกินมาประมาณ 2,600 โลนะครับ เดี๋ยวมาดูสายพานกันเลยนะครับ ว่าจะอยู่ในสภาพแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ผมเอาน็อตออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ถอดให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ โอ้โห นี่นะครับเพื่อนๆ ดูสภาพสายพานนะครับ สายพานเละเลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ขาดแบบธรรมดานะครับ อันนี้ตอนขาดนะครับ จะขี่อยู่ที่ความเร็วประมาณ101นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ นี่ถ้าขี่ไปไหนไกลๆคนเดียวนะครับ ก็น่าจะแย่อยู่เหมือนกัน ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่มีรถ automatic นะครับ พวกที่ใช้สายพานนะครับ ถ้าถึงเวลา ที่ต้องเปลี่ยนสายพานนะครับ ตามระยะก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ หรือว่า บางคนคิดว่าสายพานยังดีอยู่นะครับ ยังไม่เปลี่ยน ของผมตอนดูก็เหมือนยังดีอยู่นะครับ ก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ ผลสุดท้ายก็ เป็นแบบที่เห็นนะครับ ดีนะครับที่วันนั้น ขาดไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะครับ ขาดออกไปประมาณ 5 โลนะครับ ก่อนถึงบ้านนะครับ ก็เลยให้น้องไปยันกลับนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดู ตอนที่ผมดูนะครับ ตอนนั้นก็ ประมาณ 25,000 กว่าโลนะครับ ดูก็สายพานมันก็เหมือนใหม่ๆอยู่นะครับนี่ สายพานก็ตามอายุของมันนะครับ ถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนถ้าไว้เลยไปมันจะ ขาดแล้วจะลำบากเรานะครับ ถ้าไปไหนไกลๆนะครับ อันตราย อันนี้สายพานฝากคนไปซื้อให้ในเมืองนะครับ ก็มาเลย มาถอดให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ก็ พอรื้อได้นะครับ นี่นะครับ 26,600 โลนะครับ สายพานก็ อยู่ในสภาพนี้เลย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ